เนื้อสัตว์
เนื้อวัวเนื้อไก่ข้างในเนื้อวัวเนื้อไก่ข้างในพวกนะกินแล้วนะพวกที่ค่ามะเร็งของไอ้ต่อมลูกหมากขึ้นสูงๆอ่ะแต่มันยังไม่เป็นมะเร็งนะ ต้องดูนี่นะ พอเวลาเราลดไม่ให้กินเนื้อสัตว์ปุ๊บนี่นะให้ลดตรงนี้ไปกินปลากินไข่ต้มกินไอ้เต้าหู้แทนเนี่ย ค่ามันลงเลยแหละ ลงหวบเลยแหละแล้วก็ลดดูเนี่ยลดลง ที่เรา follow up ดูนะค่ามะเร็งมันจะลดลงมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เหมือนกันบางคนชอบกินเนื้อสัตว์อ่ะ ผมผมไม่กินเนื้อนะ หมูผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เป็นใหญ่ก็จะเป็นปลาเป็นไข่ต้มเป็นอะไรพวกเนี้ย จะเป็นคนที่เลือกอาหารเยอะพอสมควรแล้วก็ ถามว่ามะระขี้นกกินไหมกินแต่มากินเป็นแคปซูล <laughs> กินสมุนไพรค่อนข้างจะเยอะกินมะระขี้นกด้วยกินตีผลาด้วย
อ่าดีดี
ก็ก็กินก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรยาผม เป็นสมุนไพรเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ถามว่าทำไมหน้ามัน ก็ไม่ได้ไม่ได้กินอะไรอย่างอื่นนะไปทำอะไรมาไหมอะไรเงี้ย
อาจารย์พูดถึง
อ่า
โทษอาจารย์ปี
ไม่ได้ไปทำอะครับไม่ไปทำไปดึงหน้าดึงเลยไม่ได้ไปทำ
ไม่ใช่ปีขาน ไม่ใช่อาจารย์เกิดปีอะไรปี
เจ็ดสิบสามนะทีนี้
ปีอะไรปีขานวะ
ย่างปีเถาะย่างเจ็ดสิบสามปีนี้ครับ
โอ้
ผมปีฉลู
นี่ผมปีนึง ได้สองปีเลย ก็ถามมาเราเรื่องไปทำโบท็อกมาทำอะไรบอกเปล่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปดึงหน้าไม่ได้ไปทำ
ถ้าถ้าอย่าง
ไม่ดูดูหน้าอาจารย์ได้อ่อนนะ
มากินอะไร
อ่า
นะ
หน้าตาสด ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยเป็นมะเร็งผ่านการตายมาแล้ว
ไม่ได้ไปกินอะไร
นะแล้วหน้าตาสดใส
แนะนำผลิตภัณฑ์ อาซิคะและอาซิคับ อาซิคับกล่องสีฟ้าช่วยขับล้างสารพิษ ส่วนกล่องสีชมพูอาซิคะช่วยบำรุงฟื้นฟูเซลล์ให้กับร่างกายสมอไทย มะขามป้อม ทับทิม และอื่นๆ ที่เรียกว่า ราชาสมุนไพรอาซิครับอาซิคะ